สวัสดีครับนะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้ว <laughs> คราวนี้งานจากมุมต่างๆมานี่อ่าอันนี้คืองานนะครับ ที่ เกิด จาก แรงอ่างานที่เกิดจากแรงในมุมต่างๆนะในมุม ต่างๆอ่าแล้วก็จะมาอธิบายเพิ่มว่าอ๋อไอ้อย่างเงี้ยหมายความว่าอะไรไอ้อย่างเงี้ยมันคืออะไรถูกไหมคือเรามีแล้วว่างานเนี่ย W เท่ากับ F คูณ S คูณ cos เซตาอย่างนี้คร่าวๆนะอ่ะเรามีตัวนี้แหละนะครับอืม คราวนี้ไอ้เซตาเนี่ยถูกไหมมันก็จะเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเลยว่าอ๋อเซตาเท่านั้นเท่านี้ คราวนี้เราก็มาดูนะว่าเซตาแต่ละอันเนี่ยจะเป็นไงบ้าง อย่างเช่น กรณีที่หนึ่งเว้ย เซตาโอ้โอ้ก่อนไปกรณีอื่นๆ ขอเขียนตัวนี้ก่อนนะ เงื่อนไขนะครับคือเซตาเนี่ยต้องตั้งแต่ศูนย์ จนถึงนี้นะอ่าจนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับนี้อ่าก็คือนี้ ไม่เอาเซตาเกินหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะโอเค คราวนี้ เออเราเริ่มจากอันแรกก่อนเซตาเท่ากับศูนย์ถ้าเซตาเท่ากับศูนย์เนี่ยน้องครับน้องต้องรู้นะว่า cos cos ศูนย์เนี่ยได้เท่าไหร่ cos ศูนย์เป็นหนึ่งถูกไหมอันนี้ทุกคนน่าจะรู้นะครับอ่ะโอเค ดังนั้นมันจะได้กลายเป็นว่า W เท่ากับ F คูณ S อย่างนี้นะครับโอ้อย่างนี้เนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าสมมุติว่าเรามีพื้นนี้ถูกไหม แล้วก็มีแรงออกมาอย่างนี้แรงกระทำ แล้วก็วัตถุไปได้การกระจัดนี้อย่างนี้เนี่ยแสดงว่า แรงเนี้ยอ่าแรงนี้นะครับ สามารถ ทำงาน ทำงานได้ เต็มที่เลย อ่าเต็มที่คือ แรงเท่าไหร่ใส่พลังงานเท่านั้นเลยใส่เข้าไปเต็มที่นะครับอย่างนี้อ่าโอเค คราวนี้ เวลาเราคำนวณก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรยากถูกไหมครับก็อืม W อย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่างแล้วกันสมมุติ F เท่ากับยี่สิบนิวตันอย่างนี้นะครับอ่ะอันนี้ไปได้สิบเมตร อันนี้งานที่ได้เท่าไหร่ W เท่ากับ F คูณ S อ่าก็กลายเป็นสองร้อยจูล easy <laughs> ง่ายถูกไหม ต่อมาอันที่สองนะครับสมมุติว่าเซตาเนี่ยอยู่มุมระหว่างศูนย์จนถึงเก้าสิบอย่างนี้นะอ่าไอ้ไอ้เคสเนี่ยพี่ว่าแม่งเจอบ่อยอันนี้จริงๆอันนี้เจอบ่อยนะครับอย่างเช่นนี้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่าอันนี้วัตถุวิ่งไปทางนี้เหมือนเดิมเลยนะ การกระจัดได้ทางนี้นะครับแต่ว่าแรงกระทำไหมชุบชุบชุบ แรงอันนี้ปึ๊บ F นี้เท่ากับยี่สิบนิวตันเหมือนเดิมนะครับอันนี้ทำมุมหกสิบองศาไปได้สิบเมตร อ่าเห็นไหม รอดูนะอะไรที่มันแตกต่างกันนะครับคราวนี้ถ้ามันทำมุมอย่างเงี้ยเนี่ยพี่บอกได้เลยว่าอย่างเงี้ยคือ แรงเนี่ย แรงนี้ ทำงาน ได้ไม่เต็มที่ ไม่เต็มที่นะครับ อืม เวลาเราหางานที่เกิดขึ้นเราก็ต้องแยกองค์ประกอบของ F ตัวนี้ให้มันมาเป็น เอฟ เอ็กซ์ อ่า เห็นไหม เราก็ต้องหาว่า เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยเท่ากับ F คูณ cos เซตาหรือจะใช้ตามสูตรเลย W เท่ากับ F คูณ S คูณ cos เซตาอย่างนี้ อ่า เห็นไหม F เป็น ยี่สิบ S เป็น สิบ cos cos หกสิบ เป็นเท่าไหร่ครับ cos หกสิบ เป็น หกสิบ พี่ ไอ้เหี้ย cos หกสิบ มีค่าเท่าไหร่นี้ต้องตอบไม่ได้นะ cos หกสิบ เป็น หนึ่งส่วนสอง อ่า อันนี้ตัดทอนกันปุ๊บ อันนี้ก็เป็น หนึ่งร้อย จูล เห็นไหม เออเว้ย แรงเดียวกันเลยนะ แรง แรงอันเดียวกันเลยเนี่ย เห็นไหม อันเนี้ยคือแรงเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ นิวตัน แล้วนี่ก็ ยี่สิบ นิวตัน แต่ว่ามุมมันแตกต่างออกไป งานที่ทำได้ก็ ก็ไม่เท่ากัน ถูกไหมนะครับ อย่างเงี้ย มันเกิดมุมเกิดขึ้น แรงก็ทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็กลายเป็นทำงานแค่ร้อยจูล คราวนี้น้องอาจถามว่า อ๋อ แล้ว แล้วมันมีอะไรแตกต่างกันพี่ อันเนี้ยได้สองร้อยจูล ก็คือข้อที่แตกต่างเลยนะครับ คืออันที่หนึ่งเนี่ยจะวิ่งเร็วกว่า เร็วกว่าอันที่สอง อันที่สอง นี่ หนึ่งจะวิ่งเร็วกว่าอันที่สองนะครับ เพราะว่าได้รับพลังงานที่มากกว่า ต่อมา กรณีที่สาม โอ้ย กรณีนี้นะครับ เซตาเท่ากับ เก้าสิบ องศา อันนี้ปึ๊บ ปึ๊บ มวล M อันนี้การกระจัดไปทางนี้แรงไหมอ่า อย่างนี้เนี่ย โอ้ หลายคนรู้ดีเลยนะครับ งานเป็นเท่าไหร่ครับ งานเท่ากับ ศูนย์ จูล ก็คือ W เท่ากับ F คูณ S คูณ cos อย่างนี้ถูกไหม cos เก้าสิบ ก็คือไอเนี่ย อ่า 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 ยี่สิบ เหมือนเดิม แล้วก็อันนี้เป็น สิบ เมตร อันนี้เลขเท่าเดิมเลยนะเนี่ย ยี่สิบ คูณ สิบ คูณ cos เก้าสิบ เป็น ศูนย์ งานที่ได้ก็เลยเท่ากับ ศูนย์ จูลครับ อืม คือ งานจากแรงเนี่ยมันเป็นศูนย์ใช่ แต่มันไม่ได้หมายความว่าวัตถุจะไม่ ไม่ ไม่จำเป็นจะต้องเคลื่อนที่นะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าข้อเนี้ย ถ้าวัตถุมันวิ่งมาอยู่แล้วด้วยอัตราเร็ว สิบ เมตรต่อวินาที อย่างนี้นะ อัตราเร็วนะครับ อ่า สิบ เมตรต่อวิ พอมันผ่านไปได้ สิบ เมตรเนี่ย อัตราเร็วของมันก็ยังเป็น สิบ เมตรต่อวินาทีอยู่ เพราะว่าแรงที่เราใส่ลงไปเนี่ย กดลงไป จามลงไปเนี่ย จุ๊กลงไป เหี้ย สับโจ๊กลงไปตรงนี้เนี่ย ตั้งฉากเลย ไม่ได้มีผลเหี้ยอะไรกับการเคลื่อนที่เลยนะครับ แม่งทำลงไปเนี่ยก็เหนื่อยเปล่านะครับ แต่ว่างานที่ได้เนี่ยเป็นศูนย์ อืม นะครับ งาน งานไม่ได้เลยนะ แต่เหนื่อย เหนื่อยนะครับ เหนื่อย โอเค ต่อมา คราวนี้ กรณีที่จริงๆสี่กับห้าเนี่ยอยาก อยากจะรวมกันไว้สี่เขาอาจจะไม่ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับแต่ว่า อ่าขอพูดห้าก่อนแล้วกัน กรณีที่ห้าเซตาเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาอ่า เซตาหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับอันนี้ค่อนข้างจะง่าย ก็คือ S ไปทางนี้ F มาทางนี้ถูกไหมอ่ามันคนละทิศทางกันเลยอย่างเงี้ย W เท่ากับ F คูณ S คูณ cos หนึ่งร้อยแปดสิบ cos หนึ่งร้อยแปดสิบมีค่าเป็น ลบหนึ่งอ่ะจริงๆพี่ก็พูดประเด็นนี้ไปแล้วถูกไหมว่ามันคือการไหลออกของพลังงานก็คือ วัตถุเนี่ยพยายามที่จะวิ่งไปข้างหน้าแต่แรงเราก็รั้งมันไว้อ่าอย่างนี้เนี่ยก็คือ แรงนี้ แรงนี้นะครับ ถูก อ่าแรงนี้ เป็นตัว ดึง พลังงาน ออกจากวัตถุ อ่า ถ้าเราดูนะอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยสมมุติว่ามันวิ่งด้วยอัตราเร็วเป็นสิบเมตรต่อวินาทีมันก็จะวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปสักพักจนถึงจุดจุดหนึ่งไปไงครับมันก็จะหยุดนิ่งถูกไหมพอมันหยุดนิ่งตรงนี้ก็คืออัตราเร็วเป็นเท่าไหร่อัตราเร็วเป็นศูนย์ v เท่ากับศูนย์เมตรต่อวิก็คือพลังงานหมดโดนอีแรงที่ดึงออกนะครับไอเนี่ย F อ่ะอันนี้ก็เลยเป็นลบ F คูณ S พี่ขอเขียนนี้ก่อนแล้วกันนะแค่แค่ติดลบนะครับอ่ะก็คือเป็นการดึงพลังงานออกส่วนคราวนี้ อืมไอ้กรณีที่สี่ อย่างนี้ก็เหมือนกันครับถ้ามันเป็นนี้ปุ๊บ S แล้วก็เป็นนี้แรงมาอย่างนี้ อ่า มันก็ดึงพลังงานออกเหมือนกันแรงนี้ก็ดึงพลังงานออกนะแต่ว่าจะ ค่อยๆดึงนะครับอ่า F นี้ก็ดึง พลังงาน ออก แต่ ค่อยๆดึง <laughs> ค่อยๆดึงคือดึงช้ากว่า ดึงพลังงาน ออก ช้ากว่า ช้ากว่ากรณีที่ห้านะครับอืม ในของกรณีที่สี่นะก็จะก็จะเป็นอย่างเงี้ยมีมุมอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ เวลาน้องทำเนี่ย พี่พี่จะเน้นย้ำนะเน้นย้ำนะ กรณีที่สองเนี่ยต้องระวังพวกเกี่ยวกับเรื่องแรงเสียดทาน อันเนี้ย เสียดทานเพราะว่าพอแรงมันทำมุมแล้วเนี่ย มันมีผลกับแรงเสียดทานอันนี้อันนี้ต้องระวังนะอ่าส่วน ไอ้ข้อข้อห้ากับข้อสี่เนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังเรื่องอะไรเพราะว่าเวลาโจทย์เขาถามงานของแรงที่ได้เนี่ยน้องต้องระวังว่างานเนี่ยมันจะติดลบ ถูกไหมคือมันเพลินอ่ะจริงๆไอ้เหี้ยมันเป็นจริงๆนะคือเวลาเราคำนวณงานเนี่ยมันแบบโอ้ easy W เท่ากับ F คูณ S F คูณ S คูณไปคูณมาไอ้เหี้ยผิดลืมติดลบ ลืมติดลบคือครูเขาให้มึงผิดเลยนะผิดคือผิดเลยนะครับอืมโอเคเอาเหลือเวลาอีกนิดหน่อยลองมาดูดิว่าจะมีโจทย์ไหม อ่าโอเคโอเคได้ได้ได้โจทย์นี้ อันนี้ อันนี้อยากให้เห็นนะว่า เวลาเราทำไอ้พวกเนี้ยนะครับ มันไม่จำเป็นจะต้องดูแค่ดูแค่แรงอย่างเดียว คืออย่างที่พี่ทำให้ดูเนี่ย เป็นการแตก S เข้าหา F ก็ได้ที่เคยทำถูกไหมอ่ะ เรามาดูตัวนี้ อย่างเช่น มันมีโต๊ะอยู่ตัวหนึ่ง มีโต๊ะอยู่ตัวหนึ่งนะ อ่า แล้วก็วัตถุเนี้ยถูกแรงดึงขึ้นนี้ อ่า F นี้ดึงเข้ากับ ยี่สิบ นิวตัน แต่วัตถุเนี่ย โอ้โห มันเคลื่อนที่เฉียงไปได้อย่างนี้นะครับ มันเคลื่อนที่เฉียงไปได้อย่างนี้ อ่า คราวนี้น้องอาจจะถามว่า เอาพี่ มันเคลื่อนที่เฉียงไปได้ไง คือมันอาจจะโดนแรงอื่นกระทำทำให้มันเคลื่อนที่เฉียงไปด้วยนะครับ แต่คราวนี้พี่กำลังโฟกัสตรงนี้ อ่า แรงนี้นะครับ สมมุติตรงนี้ยาวเป็น สาม เมตร แล้วก็ ห้า เมตร อ่า อย่างนี้นะครับ น้องนะครับ เห็นปุ๊บ โอ้ พี่ S เป็น สี่ เมตร ใช่ไหมครับ สี่ เมตรกับ <laughs> พ่อมึงเหรอ <laughs> ไม่ได้ นะครับ ไม่ใช่อะไรเป็น สาม สี่ แล้วมึง สาม ห้า สี่ สาม สี่ ห้า หมดนะ คือน้องดูดีๆนะครับ อี ห้า เนี่ย มันไม่ใช่ด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ ดังนั้นมันมันไม่ใช่ สาม สี่ ห้า อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอโจทย์เขาถามก่อน ถามว่า F เนี่ยทำงานกี่จูล พอน้องเห็นรูปเนี้ยปุ๊บ หลายคนจะแบบเชี่ย คือเราโฟกัสที่แตกแรงหรือแยกองค์ประกอบของแรงเข้าไปหาการกระจัด ถูกไหม แล้วเราอาจจะแบบ เฮ้ย ทำยังไงวะ มันอาจจะติดแต่จริงๆมันไม่ยาก อีกอันนึงนะ มันไม่ได้ผิดเลยนะ มันทำได้เหมือนกันนะครับ ก็คือน้องแยก S ตัวเนี้ยขึ้นมานี้ เป็น เอส วาย กับตัวนี้ เอส เอ็กซ์ อ่า อย่างนี้ได้เหมือนกันเลยนะครับ ทำงานกี่จูล ซึ่งจากโจทย์เนี่ย เห็นไหมนะครับ ไอเนี่ย เราเห็นไหมนี่ตัวนี้เป็น ห้า อะไรครับ ห้า เมตร ถูกไหม อันนี้ อันนี้ขอลบก่อนนะ เดี๋ยวเผื่อใครไม่ทัน ปึ๊บปึ๊บงี้ อ่า S มาอย่างนี้ ถูกไหม วัตถุมาอย่างนี้ ชึบ อ่า โอเค นะครับ ดังนั้นเวลาเราหาเนี่ย W เท่ากับ F คูณ S นะครับ คูณ cos theta อ่า หรือถ้าเราไม่ ไม่ใส่ cos theta เนี่ย เราต้องบอกว่า F กับ S ไปทางเดียวกันนะ ไปทางเดียวกัน ซึ่งตรงเนี้ย F กับ S จะไปทางเดียวกันได้ S ตัวเนี้ยพี่แยกขึ้นนี้ ชึบ ตัวนี้ถูกไหมอ่ะพูดไปแล้วแหละ กูพูดซ้ำอีกรอบหนึ่งอ่า ส่วนตัวนี้มันจะตั้งฉากมานี่ ไอ้ตัวนี้เราก็ไม่ต้องคิดนะครับ แสดงว่าอันนี้เป็น เอส วาย ข้อนี้ก็เลยคิดได้ง่ายๆเลย W เท่ากับ ยี่สิบคูณห้า เท่ากับ หนึ่งร้อย จูล จบ นะครับ คือ ดังนั้นข้อนี้ก็จริงๆไม่ได้ยากอะไร ไม่ได้ ไม่จำเป็นจะต้องแบบ ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนี้นะ ไม่จำเป็นที่ต้องแบบ อ๋อ แยกองค์ประกอบของแรงมาอย่างนี้ F อันนี้ เอฟ วาย แล้วเป็น เอฟ เอ็กซ์ อ่า ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้อง เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะยากนะครับ ข้อนี้คือพี่เขียนขึ้นมา ให้น้องดูว่าไม่จำเป็นจะต้องแตกแรงเท่านั้น แยก S ก็ได้นะครับ อืม โอเค ก็ เรื่องนี้นะครับ งานที่เกิดจากแรงในมุมต่างๆ ก็เป็นประเด็นอยู่ประมาณนี้นะครับ มีโจทย์เสริมเดี๋ยวมีโจทย์เสริม <laughs> แต่ว่าเอาไว้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ โอเค เจอกันครั้งต่อไปสวัสดีครับ